Om Shanti.
โอมชานติวันนี้วันที่ 2 เดือนเมษายนปี 2023 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา
Today is 2nd April 2023, and we shall listen to the Avyakta versions of Avyakt BapDada. These Avyakta versions were spoken by BapDada
ซึ่ง พูดโดยอ แวกบับดาดาเมื่อวันที่
on 18th February
18 เดือนกุมภาพันธ์ปี 1994 หัวข้อของเม
1994.
รีในวันนี้
Title for today's Murli is
จบสิ้นความมืดมิด
Finish the Darkness of Body Consciousness
ของสำนึกล่างโดยการเปิดสวิตช์
by Switching on the Awareness
สำนึก ของความเคารพในตัวเองของลูก
of your Self-Respect.
วันนี้พ่อผู้เป็นภาพลักษณ์อันเป็นอมตะ
Today, the Father,
ได้ดู
image of immortality,
ลูกๆทั้งหลายผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์อันเป็นอมตะของพวกเขา
is seeing all his children who are seated on their thrones of immortality,
สวมใส่มงกุฎที่ให้คุณประโยชน์โลก
wearing crowns of world benefit.
ลูกๆผู้ ที่มีตีลักษณ์เปล่งประกายอยู่ที่ตรงกลางหน้าผากของ
The children who have tilak
พวกเขา แต่ละคนนั่งอยู่บนบัลลังก์
sparkling in the center of their foreheads.
สวมใส่มงกุฎ และมีตีลักษณ์ที่กำลัง
Means the Father, the image of immortality,
เปล่งประกาย ดวงญาณ จุด
seeing all the children who
กำลังเปล่ง ประกายเหมือนกับดวงดาวและปรากฏให้เห็น
are seated on the thrones, wearing crowns,
อยู่ที่ตรงกลางหน้าผากของแต่ละคน
and who have a tilak sparkling in the center of the forehead.
ลูกๆทั้งหลายก็ยังเห็นบัลลังก์
Each one
มงกุฎและ
is seated on their throne,
ตีลักษณ์ของลูก
is wearing a crown,
บัพดาดานั้นกำลัง ดูชุมนุม
and has a sparkling tilak.
ทั้งหมดของผู้ที่สวมใส่มงกุฎ
A soul,
ผู้ที่ มีตีลักษณ์แต้มและผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์
a dot, is sparkling like a star and visible in the center of the forehead
เปรียบเทียบกับ ชุมนุมที่สูงศักดิ์ของ
of each one.
ยุคทองและชุมนุมที่
All of you are also seeing the
สูงศักดิ์ ของยุคเหล็ก
throne,
ชุมนุมอโลกิก
crown,
นี้แสนจะน่ารักและเฉพาะ
and tilak.
พิเศษเช่นนั้น
BapDada is seeing the whole gathering
ดังนั้นดวงญาณผู้ที่
of those who are wearing the crown,
มีสิทธิ์ในชุมนุมนั้น แสนจะน่ารักและเฉพาะพิเศษ
who have the tilak of light, and who are seated on the
ลูกๆที่ทั้งหลายรัก
throne.
รูปแบบ
Baba says, compared to the golden aged royal gathering
ของการ นั่งอยู่บนบัลลังก์ของ
and the iron aged royal gathering,
ลูกสวมใส่มงกุฎ
this Alokik gathering
และ มีตีลักษณ์แต้ม อยู่มิใช่หรือ
is so lovely and unique.
เมื่อลูกนั้นทำตัวลูกให้
So,
มั่นคง อยู่ ในสภาพ
souls who have
ของการอยู่อย่างเป็นดวงญาณที่สูงส่ง
belonged to such a gathering are so lovely
เป็น ภาพลักษณ์อันเป็นอมตะ
and unique. All of you
นั่งอยู่ บนบัลลังก์อันเป็นอม
love your form
ตะ
of being seated on your throne,
สภาพนี้แสนจะ สูงส่ง
wearing a crown and having a tilak of light.
ประกายของ
Do you know?
สภาพที่สูงส่งนี้
Baba is asking, do you love your form?
ทำให้ใบหน้าของลูกเป็นเทวดา นางฟ้า
When you stabilize yourself in the stage of being an elevated soul,
ไม่ใช่ ใบหน้าของคนธรรมดาธรรมดา แต่เป็น
an immortal image
ใบหน้าของเทวดานางฟ้า
seated on the throne of immortality,
ประกายของสภาพที่สูงส่งนี้ทำให้ใบหน้าของลูกนั้นเป็น
the stage is so elevated.
ของเทวดานางฟ้า
So Baba says you have to stabilize yourself in the stage of being an elevated soul.
ไม่ใช่ใบหน้าของคนธรรมดาธรรมดา แต่เป็นใบหน้าของเทวดานางฟ้า
Then what happens?
พรของ บัพดาดา
As you are sitting in this elevated
สำหรับเราลูกๆในวันนี้
consciousness, The slogan of this most elevated stage
ขอให้ ลูกนั้นจงมาเป็นตัวแห่งการจดจำ
makes your face into that of an angel.
และคง อยู่อย่างมี ความสุขและความซาบซึ้ง โดยการรักษาสองรูปแบบในตอนต้นและตอนจบของลูกไว้เบื้องหน้าลูก
Baba says you look like an angel. Not an ordinary face, but an angelic face.
ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นตัว แห่งการ
What Baba's blessing for us children of the is,
จดจำ และคงอยู่อย่างมีความสุข และความซาบซึ้ง
may you become an embodiment of remembrance
โดยการเก็บสองรูปแบบ
and remain happy
ของลูกในตอนต้นและตอนจบไว้
and intoxicated by keeping the two forms of your beginning and your end in front of you.
เบื้องหน้าลูก ความแตก ต่างระหว่างอดิ เทพรามาและดวง ญาณแรกของศรีกฤษณะนั้น
May you become an embodiment of remembrance
ถูกแสดงให้
and remain happy and intoxicated
เห็น และพวกเขานั้นก็
by keeping the two forms of your beginning
ยังถูกแสดงให้เห็นด้วยกันด้วย
and your end in front of you.
ในทำนองเดียวกันจงเก็บ
The difference between Adi Dev Brahma
ทั้ง สองรูปแบบ
and the first soul of Sri Krishna is shown,
ของ ลูกบามิน
and they are also shown together.
และรูปแบบเทพของลูกไว้เบื้องหน้าลูก
In the same way, keep both your Brahmin form
ในทำนอง เดียวกันจงเก็บรูปแบบ
and your deity form
ของ บรา มินของลูกและรูป
in front of you,
แบบเทพของลูกไว้เบื้องหน้าลูก
and see how elevated a soul you have been from the beginning to the end.
แล้วดู ว่าดวงญาณที่ลูกนั้น
You received your fortune of the kingdom for half the cycle,
ได้ เป็นจาก ตอนต้นถึงตอนจบนั้นสูงส่งอย่างไร
and then you were a respected and worthy of worship soul for half the cycle.
ลูกได้รับ โชค อาณาจักรของลูกมาถึงครึ่งหนึ่งของวงจรแล้วต่อมาก็ถูกทำให้แยกห่าง
By having this intoxication and happiness, you will become an embodiment of remembrance.
และ เป็นดวงญาณที่มีค่าควรสักการะถึง
Today's slogan is,
ครึ่งหนึ่งของวงจร
those who have an abundance of the wealth of knowledge
โดยการมี ความซาบซึ้งและความสุขนี้ลูกก็จะมา เป็นตัว
experience being full and complete.
ของการจดจำได้
Those who have an abundance of the wealth of knowledge
คติพจน์ในวัน นี้ ผู้ที่มีความ อุดมสมบูรณ์ของ
experience being full and complete.
ความมั่งคั่งในความรู้
Acha of knowledge,
มีประสบการณ์ของการอยู่
experience being full and complete.
อย่างเต็มและสมบูรณ์ผู้ที่มีความอุดม
Those who have an abundance of the wealth of knowledge
สมบูรณ์ในความมั่งคั่งของความรู้จะมีประสบการณ์ของ
experience being full and complete.
การอยู่อย่างเต็มและก็สมบูรณ์
Acha,
อัจฉะโอมชานติ
Om Shanti.